มาติดตามข่าวในช่วงนี้จากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดเลข เก้าสิบเก้า สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิกแค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น สี่ เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ศูนย์การค้า MBK Center ร่วมกับ Idol Exchange ต้อนรับเทศกาลฮาโลวีน เปิดตัว MBK Center Haunted House by Idol บ้านผีสิงไอดอลแห่งแรกของเมืองไทย ซึ่งรับประกันความหลอนโดยเหล่าศิลปินวงไอดอลทั้งบอยแบนด์และเกิร์ลกรุ๊ปที่จะหมุนเวียนกันมาหลอกหลอนตลอดเดือนตุลาคมนี้เท่านั้น ณ ชั้น ห้า โซน A ศูนย์การค้า MBK Center
ก็กุ้งก็ฝากค่ะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ เราจะเปิดรอบแรกให้คนทั่วไปในหกโมงเย็นหกโมงเย็นพูดถึงนะสิบแปดนาฬิกาไปถึงสามทุ่มก็อยากให้มากันเยอะๆ แล้วก็มาสนับสนุนน้องๆไอดอลบัตรราคา สามร้อยห้าสิบ บาทเองค่ะ ก็มีทุกวันตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด แต่ย้ำนะคะ สามสิบเอ็ด อยากชวนคนกรุงเทพที่ว่างอยู่มาร่วมฉลองฮาโลวีน เราเครียดกันมาเยอะแล้วค่ะ เราลองมาปล่อยผีกันไหมคะ วันที่ สามสิบเอ็ด นี้มาร่วมขบวนพาเหรดแล้วก็มาสนุกสนานกับน้องๆไอดอลแล้วก็พวกเราเตรียมอะไรไว้เยอะมากเลยเนาะที่จะมาเล่นด้วยวันที่ สามสิบเอ็ด อยากให้มากันเยอะๆ อย่าลืมมากันนะคะ
บริษัทออร่ามีจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าและเครื่องสำอางภายใต้แบรนด์ออร่ามี โดยคุณวิรันพัฒน์ชินภักธนสิริ ประธานกรรมการผู้จัดการ จัดงาน AURAMERockTheWorld เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จของแบรนด์ และเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดออร่ามี Triple Rose Concentrate Serum อย่างยิ่งใหญ่ พร้อมดึงสองดาราหนุ่มสาวสุดฮอต ตัวแทนคนรุ่นใหม่อย่างพลณวัฒน์และชิปปี้ซิริน เสริมทัพพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแบรนด์อย่างเป็นทางการ
ก็ออร่ามีนะคะ เราก็ทำธุรกิจมา ห้า ปีแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือเป็นวันที่เรามองว่ามันเหมาะสมกับเวลาแล้วที่เราจะเปิดตัวเพื่อที่จะ ก้าวสู่ วงกว้างมากขึ้นนะคะ สินค้าในแต่ละตัวของเรานะคะ เราจะเลือกพรีเซนเตอร์ที่เหมาะสมกับ character ของสินค้านะคะ ชิปปี้กับพลก็คือเป็น Rising Star นะคะ ที่เราต้องจับตามองเขาว่าเขาเป็นดาวดาวรุ่งของวงการเนาะก็เลยมองว่าเหมาะกับสินค้าตัวนี้ค่ะ ปัจจุบันก็ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากออร่ามีไว้ในอ้อมอกของพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายของออร่ามีได้ทั่วประเทศเลยนะคะ